สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะจากที่ห่างหายกันไปอย่างยาวนานเนาะซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับการรีวิว Buddyfight จากชุด FD03 แล้วก็ FD04 นั่นเองนะครับนะซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ที่แบบไม่ได้ลงคลิปไปคือมันติดหลายๆเรื่องนะครับคือมันไม่ว่างนั่นแหละแล้วจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์หมดนะแต่ก็หาเวลามาทำเรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งผมติดชุดนี้ไว้นานมากจริงๆไอตัวชุดเนี้ยมันออกมาตั้งแต่วันที่19สิงหาคมแล้ววันที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยคือวันที่18กันยายนแล้วนะฮะซึ่งเดือนหนึ่งเต็มๆที่ผมหายไปกับชุดนี้เนาะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไปดูรีวิวซื้อกันมาใช้งานกันหมดแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งมาทำรีวิวเนาะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับด้วยความที่มันไม่ค่อยว่างทำเลยนะครับนะโอเคซึ่งไม่เป็นไรใครที่ดูรีวิวมาแล้วใครที่ซื้อมาเล่นแล้วก็ลองกลับมาดูอีกทีก็ได้เหมือนกันนะครับนะคิดคิดนะฮะออกมาทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะครับซึ่งตัวรหัสของ FD เนี่ยมันมีความหมายว่า Fighter Deck หมายถึงว่าเป็นชุดพร้อมแข่งซึ่งมีของให้ครบมามากๆราคาจะอยู่ที่กล่องละ100บาทนะครับจะมีทั้งตัวการ์ดที่ซื้อมา1กล่องแล้วสามารถเล่นได้เลยเรียกได้ว่าเกือบค่อนข้างครบสายสำหรับสายนั้นเลยที่เขาดีออกมานะครับนะคือตัวการ์ดนี้เนี่ยมันเคยออกมาแล้วในชุดก่อนหน้านั้นแต่ว่ามันถูกนำมารีกลับมาในชุดนี้แล้วก็เสริมมาใหม่จัดมาใหม่ให้ได้ของครบมากขึ้นคือเรียกได้ว่าใครที่เปิดกล่องนี้ก็แทบจะเล่นได้แบบ full แล้วนั่นเองนะฮะคืออาจจะต้องไปเก็บของอีกนิดๆหน่อยๆนะครับยิบย่อยแต่ว่าหลักๆการที่ใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องพวกนี้หมดแล้วนั่นเองนะครับตัวของชุดนี้เนี่ยเราก็จะได้การ์ดมาทั้งหมด52ใบแล้วก็ได้การ์ดสุ่มหลังกล่องมาด้วย1แบบจะมีสุ่มทั้งเป็นตัวการ์ดแล้วก็ตัว flag ที่เป็นลายแบบพิเศษด้วยซึ่งผมมองว่าค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Life Counter ที่เป็นตัวนับพลังชีวิตมาให้ด้วยนะอันนี้คือสำหรับใครที่กำลังต้องการผมค่อนข้างแนะนำเลยว่าเปิดชุดนี้ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับนะก็ตัวของ FD03 ครับ Dragon World นะฮะมากับสายมังกร5เขามี monster ตัวหลักที่ใช้เล่นจะเป็นสุดยอดมังกร5เขาจักรพรรดิสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่มุเกนดรัมนั่นเองนะฮะใบนี้เป็นใบหลักสำหรับการเล่นของ deck ซึ่งมี skill ที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆการทำ combo ต่างๆจะทำได้ดีมากๆเน้นการทำลายบอร์ดเขาแล้วก็เน้นการโจมตีที่หนักหน่วงนั่นเองนะครับนะแล้วก็ Dungeon World สายราชันเขาหรือสายโอมิลอร์ดเนี่ยก็จะมีการ์ดใบหลักเป็นราชันโศกเศร้าผู้ต้องเวียนว่ายมิสเรียนะครับนะตัว deck เนี่ยมันจะมีลูกเล่นที่หลากหลายแล้วก็จะมีท่าการเล่นที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับนะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นสายนี้ผมแนะนำว่าสามารถเก็บกล่องนี้ได้นะครับเพราะว่าคุ้มมากๆอยู่แล้วนะสำหรับชุด FD เนาะแล้วก็เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำเป็น FD Fight ด้วยหมายถึงว่าเอาพวกชุดของ FD เนี่ยมาสู้กันอันนี้ก็ต้องรอว่าเฮ้ยมันจะมีมาเมื่อไหร่หรือมีแล้วแค่ผมยังไม่ตามข่าวเอ้ยอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละนะครับนะถ้าสมมติว่าใครกำลังต้องการก็แนะนำให้เก็บได้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการ์ดที่ให้มาใน2ชุดนี้จะมีอะไรกันบ้างครับ แกะกล่องของ03มาแน่นอนว่าอย่างที่บอกเราจะได้ life counter มา1อันซึ่งลายเท่มากนะฮะลายกาโอกับตัวมุเกนดรัมเนาะ คือนี้เท่จริงอ่ะ ลองดูประมาณนี้เลย ก็เป็น ride counter ที่สามารถเลื่อนได้นะครับ ซึ่งก็จะมี 2 ด้าน อันนี้คือด้านพลังชีวิตตั้งแต่ 1 ถึง 20 มั้ง ใช่ แล้วก็ด้านนี้เป็น 21 ถึง 40 นั่นเองนะฮะ ซึ่งเลื่อนได้ลื่นมากๆนะครับจริงๆมันใช้งานได้เลยแหละนะฮะ แล้วก็จะเป็น playmat กระดาษสำหรับเอาไปเล่นได้นั่นเองนะครับนะ โอเค เราไปดูที่ตัวการ์ดที่ให้มาในชุดนี้กันนะครับ ก็มีทั้งหมด 52 ใบด้วยกันนะครับ สามารถเล่นได้ พอมี flag มาให้ แล้วก็มีการ์ดสุ่มมาให้อีก1ใบเนาะ แกะออกมาชึบชึบชึบ ประมาณนี้ อันนี้เป็นการ์ดโฆษณานะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นการ์ดสุ่มฟอยล์ของเรา ซึ่งแน่นอนว่าตามธรรมเนียมของช่องเราเนาะ เปิดรีวิวเอาไปดูหลังคลิปดีกว่านะฮะ เพื่อความลุ้นระทึกนั่นเอง เราไปดูกันก่อนนะครับว่าการ์ดที่ให้จากชุดนี้จะมีอะไรกันบ้าง มาที่การ์ดใบแรกครับ จะเป็นสุดยอดมังกร5เขา จักรพรรดิสวรรค์ผู้พิชิตมุเกนรัมนั่นเองนะฮะ ใบนี้เป็นใบหลักที่ใช้เล่นเนาะ คาดว่าให้มา5ใบ จริงๆผมยังไม่ได้ไปดูรีวิวของช่องอื่นเลยอะคือถึงบล็อกมันออกมาเดือนนึงเต็มๆแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกัน อันนี้ก็คือเปิดมาดูลุ้นเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ แน่นอนมุเกนดำให้มา5ใบนะครับ พร้อมเป็น buddy นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวของสุดยอดมังกรอัศวิน5เขานะครับ ดูเบลนะครับผู้ใช้ดาบเพลิงโลกันนะฮะ เป็นไซส์3มี1ใบนะฮะ จริงๆใบนี้มันใช้งานได้นะ2ใบเนาะใบนี้ใช้แน่นอนสำหรับสาย5เขาเนาะสุดยอดมังกรอัศวิน5เขานะครับ เอาคายผู้ใช้ไม้เท้าพายุทรายนั่นเอง ได้มาทั้งหมด3ใบถ้าอยากจะได้ครบอย่างละ4เนี่ย ก็ต้องเปิด2บล็อกเนาะสำหรับชุดนี้ ฮะ เป็นมังกรอัศวิน5เขาดูเบล SD และแม็กเลส SD นะฮะใบนี้ใช้งานอีกแล้วนะ ใบ search ของเก่งมากๆ ได้มา3ใบเนาะ แล้วก็จะเป็นมังกรอัศวิน5เขารุ่นก่อนหน้านะครับเบเนตเนชผู้ใช้ไม้เท้าทรายนั่นเอง โอเค ได้มา2ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นอัศวินมังกร5เขาเมรัก SD นะฮะ ใบนี้ใช้งาน ใบนี้ของค่อนข้างเก่าแล้วแหละ ได้มา3ใบ เฮ้ย ได้มา4เฮ้ย ใบนี้ดีมากเลย คือเมื่อก่อนอ่ะเขาหากันค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าใบนี้มันเป็นใบที่ออกมาค่อนข้างนานแล้ว แล้วทีเนี้ยพอสาย5เขามันกลับมาเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ใบนี้ แล้วซึ่งในชุดนี้มันรีมาให้ตั้ง4ใบก็ค่อนข้างดีนะฮะฮะ โอ้รีเทนบุมาให้ด้วยสุดยอดราชันมังกร5เขานะครับ เทพกลาดเกลี้ยวนะฮะ เทนบุ โอเคเนาะ ได้มา1ใบนะ เป็นโอนิลอด แล้วก็จะเป็นเวทมนต์ครับ ดราโกแท็บนะใบนี้เป็นใบที่ใช้งานประจำของดราก้อนบอลอยู่แล้วล่ะมั้ง คิดว่าหลายๆสายของดราก้อนบอลก็น่าจะใช้งานนะฮะ มันใบที่แบบดีมากเลยสั่งห้ามตีเนาะฮะ ดราโกพลังฮึดครับ ปิดอาร์กาโอ skill ค่อนข้างง่าย แล้วก็ทำ combo กับ deck ได้ค่อนข้างดีฮะ ได้มา2ใบ แล้วก็ใบนี้ใช้งานใบนี้โคตรเก่ง ผมบอกเลยสำหรับสายมันนะ ดาบราชันมังกรสถานปัตตภีนะครับ บึ้มการ์ดเขายิง life ต่างหากนะฮะ คือแบบ เวอร์มาก ได้มา3ใบ แล้วก็จะเป็น Dragon Chain ครับ โอเค ได้มาถึง4ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็โอ้โห ใบรำของเรานะสำหรับสาย5เขาเนาะ Dragon Wisdom นะครับ ปัญญาแห่ง5เขานะฮะ ใบนี้ใบชาร์จจั่วในตำนานเลยนะครับ ชาร์จจั่วปุ๊บ เทคมุกเกนดำยิงทิ้งเลย เป็น combo ที่แบบโหดร้ายมากนะครับ แล้วก็จะเป็น Drago Bite ครับ แสงแห่ง5เขานะครับ ใบหยิบของ โอเค Dragonic Grimoire แผ่นจารึก Black Water นะฮะ Dragon Shield โล่ยักษ์แห่ง5เขานะครับ โอเค ได้มา3ใบเนาะ แล้วก็จะเป็น Dragon Chase นะครับ โอเคระเบิดไอเทมเขา แล้วก็จะเป็น Dragon Scale นะครับยกเลิกการทำลายได้ฮะแล้วก็จะเป็นไอเทมครับ แน่นอนว่าสาย5เขาไอเทมที่ดีสุดตอนนี้ก็จะเป็นใบนี้นะครับสำหรับดาบมังกร5เขา Drago Blade เนาะฮะเป็นใบที่ดีมากได้มา โอ้ได้มาครบ4ผมบอกเลยว่าชุดนี้ให้คุ้มมาก แล้วก็จะเป็น Impact เฮ้ยดีอันนี้มาให้ด้วย เฮ้ย คุณรู้เลยไหมว่าจริงๆใบนี้มันไม่ใช่ใบที่เกี่ยวกับ5เขาเลยนะ แต่มันเอามาใช้งานได้ไง แล้วซึ่งดีมาให้ด้วยเนี่ยหอกเทวะ Chaos X Tempest Buster นะครับ ใบนี้นำมาเล่นกับ5เขาได้เนาะ เป็น Impact ที่ใช้งานค่อนข้างดีฮะ โอเค เพราะว่าตัวสาย5เขาอ่ะมันจะวาง monster ปิดกลางด้วยนะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี monster เปิดกลางเอาไว้นะ ขอแค่ตี4 wave ขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่า default ของ deck มันอะถ้าจัดถูกรูปแล้วอะมันจะตีได้ขั้นต่ำก็คือ4 wave อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้มันเลยค่อนข้างเหมาะมากสำหรับสายมันเนาะ ซึ่งจริงๆมันเป็นของ Chaos ไง ซึ่งรีมาให้ด้วยอะแล้วก็จะเป็น Flag Dragon World นะฮะ โอเค เรียบร้อยเนาะสำหรับชุด FD จากที่ดูมาก็ให้ของค่อนข้างครบนะ ถ้าใครอยากจะแบบไปใส่พวกนี้ 4 เอาคาย 4 เนี่ยอันนี้ 4 ก็เปิด2บล็อกนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดูที่การ์ดสุ่มของเรากันดีกว่าว่าการ์ดสุ่มชุดนี้ได้อะไรบ้าง การ์ดสุ่มก็คือ flag ไหมชึบ โอ้โห อ่ะ flag Dragon World นะครับ โอ้ สวยงามมาก นี่เป็นไง นี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นฟอยล์แบบ Full Art นะครับ ก็จะเป็นสีทองเนาะ จะให้เทียบกับ flag Dragon World แบบธรรมดา ถือว่าค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะ จะสังเกตว่านี่คือแบบทองเลยอะแล้วก็ลายฟอยล์ก็จะเป็นเหมือนลายคลื่นด้วยนะ สวยงามครับ เอาไปใช้ก็ค่อนข้างเท่มากนะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวการ์ดสุ่มกันก่อนว่าชุด FD03 มีโอกาสที่จะออกการ์ดสุ่มเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมมาให้ดูกันนะฮะว่า เฮ้ย มีอะไรบ้างที่จะออกเป็นการ์ดสุ่มได้บ้างนะครับ หลังกล่องเนาะ ก็จริงๆก็จะมี flag ทั้งหมด 3 ประเภทแหละนะครับ ก็จะมีทั้ง Full Art ที่เปิดไปเมื่อกี้ แบบ monochrome ที่เป็นขาวดำ แล้วก็จะเป็นแบบ Black and Gold นะครับ ที่จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ Black and Gold นะฮะ ลายฟอยล์ก็จะเป็นลายเหมือนรูปคลื่นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเป็นสีดำทอง ซึ่งอันนี้ผมชอบสุดละ มันสวยมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ Full Art นะครับ นี่ อันนี้คือ monochrome นะฮะ ซึ่งย้อมขาวดำเนาะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีทอง ก็แล้วแต่คนชอบนะ ฮะ แล้วก็จะเป็นการ์ดก็มีสุ่มให้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Dragon by Attack นะครับ แล้วก็จะเป็นใบนี้ครับสำหรับ Drago Desperate นะฮะ ใบ tap การ์ด tap item ใช้งานได้ ลา Voice ฮะ ใบนี้คุ้มมาก ใบนี้ใช้งานอยู่แล้วนะสำหรับ Dragon World แล้วก็จะเป็นใบนี้ครับสำหรับราชันมังกร5เขาดรัม SD นะ ใบนี้ก็ใช้งาน ใครที่อยากจะไปเล่น5เขาให้ full ก็แนะนำให้เก็บดรัม SD ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการ์ดสุ่มจาก Dragon World ที่เขามีให้นั่นเอง ประมาณนี้ โอเคป่ะ อันนี้คือเรารีวิวอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งกล่องก็จะเป็นตัวของ FD03 ครับ ชึบโอเคอ่ะเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะคือผมเพิ่งเห็นลายคอเคาน์เตอร์เหมือนกันเนี่ยคืออย่างที่บอกว่ายังไม่ได้ไปดูรีวิวจากช่องอื่นเลยนะอันนี้คือผมยังไม่เห็นอะไรเลย เท่นะเนี่ย ลายเคาน์เตอร์ลายมิสเซียเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ ใครที่ชอบมิสเซียหรือชอบคิริน่าจะชอบนะฮะ มันเท่มาก โอเคแล้วก็มี playmat กระดาษให้1อันอย่างที่บอกเนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวการ์ดของเรานะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสุ่มได้แบบไหนบ้าง อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าชุดนี้จะให้การ์ดอะไรออกมาบ้างครับการ์ดใบแรกที่ให้มานะครับก็จะเป็นราชันโศกเศร้าผู้ต้องเวียนว่ายนะฮะมิสเตเรียเนาะใบนี้เป็นใบหลักที่ใช้งานนะครับนะเล่นกับโอมิลอดนะฮะเขาตีที่สูงสุดถึง3ทีเลยนะแล้วก็มี ability ที่ค่อนข้างดีนะครับก็ได้มาทั้งหมด5ใบนะฮะโอเคเป็น buddy พร้อมแล้วก็จะเป็นโอมิลอดคือโอมิลอดอ่ะมันเป็น skill ที่เกิดมาในช่วงของภาคราชันเขาช่วงภาคที่สู้กับยามิเกโดอ่ะแล้วก็จะมีราชันเขาที่มี skill โอมิลอดที่สามารถใส่รวมกับ world อื่นๆได้อย่างละ1ใบอะไรทำนองนี้ซึ่ง deck นี้มันจะนำคุณสมบัติโอมิลอดที่มีในการ์ดแต่ละใบนำมาใส่รวมกันและเล่นกันมันจะเหมือนอารมณ์เป็น deck ที่แบบรวมๆแบบการ์ดจากต่างๆ world มาแล้วเอามาเล่นด้วยกันอะไรทำนองนี้อันนี้ก็จะเป็นราชันปีศาจสองเขาแอสโมไดนะฮะแล้วก็จะเป็นราชันปีศาจสองเขาด้านมืดเดดแอสโมไดนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ โอเคจอมมารผู้ล้มมา7ครั้งนะครับแอสโมไดเนาะราชันเขาผู้สั่นสะท้านจีอุนนะครับ จีอุน หลายร่างเหลือเกินราชันอสูรแห่งแขนพิสดารนะครับจีอุนนะ โอเคแล้วก็จะเป็นมังกรน้ำแข็งแห่งการเกิดใหม่นะครับโรวามิเซเลียเนาะก็เป็นมังกรมิเซเลียนั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งร่างนะครับที่เขาจะเกิดลงมาได้นะฮะหลังจากมิเซเลียในสนามถูกทำลายเนาะจริงๆมันจะมี combo ของมันอยู่แหละนะฮะโอ้ได้มาทั้งหมด2ใบเนาะแล้วก็เป็นผู้เฒ่าแห่งราชันเขานะครับเทนบุ ราชันเทวะ8เขาด้านมืดเดวิลกาเดสนะฮะ โอเคราชันเพลิงสีขาวเบอร์โนวานะครับ โอเคราชันพายุ6เขานะฮะ Variable Cord โอเคแล้วก็ราชันเงาผู้ไม่หวั่นไหวมุกุโระเนาะใบนี้สามารถนำมาใช้เป็น item ได้เหมือนกันนะครับ ฮะราชันบริสามเขาด้านมืดดาร์คมิเซเลียนะฮะโอเคอัศวินผู้ภักดีต่อราชันเขาอีคิโฮเต้ ได้มา4ใบได้มา3ใบ แล้วก็ราชันมังกร5เขาเทนบุ SD นะครับราชันปราดผู้เป็นอมตะเขาดอนเนาะราชันปฏิพี7เขาด้านมืดเขาดอนทวายไลท์นะฮะ โอเคมังกรเทวะ8เขาแกลนกาเดส ฮะพิธีอัปมงคลนะครับเวทป้องกันนะสำหรับสายจอมมาร Reset Button นะครับได้มา2ใบ โอเคฮะกล่องสมบัติทองคำนะครับโอเค ชุดเกราะของจอมมารนะครับ ฮะ การปกป้องของชาวซาน่านะฮะ3ใบด้วยกันใช่ไหม 3ใบแหละโอเค แค่ว่าเวทป้องกันนึกว่าจะให้มา4โอเค แล้วก็เป็น bonus quest นะครับใบนี้ดีใบจั่วของดีเลยนะฮะได้มา4ใบโอ้คุ้มค่ามากแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งราชันเขาครับเวทมนต์ที่ออกแบบมาเล่นกับราชันเขานะครับก็ค่อนข้างใช้ได้นะฮะได้มา2ใบเนาะ การร้องประสานของราชันเขานะครับได้มา3ใบนะฮะ แล้วก็เป็นโกรวอนนะครับได้มาทั้งหมด3ใบแล้วก็จะเป็น Impact ครับใบนี้สุดเท่นะฮะใบค่ายามิซิโดลอยหน้าในการ์ตูนเนาะเป็นไม้ตายที่เน้นการทำลายการ์ดนะครับศาสตร์ลับไร้เทียมทานนะฮะกระสุนอนันต์ราชันเขานะชื่อมันเท่มากแล้วก็ตอนที่กาโอใช้มันก็เท่มากแต่ว่าในจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ใช้ไหมนะ ฮะแล้วก็จะเป็น ตัวของ Dungeon World ที่เป็น flag โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับการ์ดจากชุดนี้นั่นเองนะก็หลักๆจะมีการ์ดที่เป็นโอมิลอดที่มีรีมาให้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็เป็นมิสเดียที่เอามาเล่นด้วยกันนั่นแหละ เวทมนต์ที่รีออกมาให้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับโอเคแล้วก็การ์ดสุ่มจากชุดนี้นั่นก็คือชุบ อ่ะเป็น Unfreezing ใบนี้ดีแล้วก็สามารถนำมาใช้กับ Dungeon World ได้ทุกสายเลยนะคือเป็นใบสามัญไปแล้วแหละเล่นได้ทั้ง Chaos ทั้ง Dungeon World ทุกสายเลยนะฮะใบนี้ดีมากโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าในชุดนี้มีการ์ดสุ่มแบบไหนให้ดูบ้างนะครับอย่างแรกก็อย่างที่บอกว่าจะเป็น flag เนาะอันนี้จะเป็น Black and Gold นะครับสวยงามมากนะฮะ Dungeon World คือเป็นลายทองเป็นฟอยล์ลายคลื่นเหมือนกันประมาณนี้ชึบแล้วก็อันนี้จะเป็น Full Art นะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นสีทองนะฮะแล้วก็เป็น monochrome ฮะขาวดำ ประมาณนี้ชื่อ อันนี้จะเป็นน้ำยาหนึบหนับนะฮะบานิโนคอลชื่อแล้วก็มือสังหารจากพราดอนนักฆ่าซากาเตะนะครับ ใจหนึ่งทอโซ่หนึ่งใบและจั่วหนึ่งได้เฮ้ยดีแล้วก็จะเป็น Unfreezing ครับที่เราสุ่มได้แล้วก็จะเป็นใบนี้ครับตัวเลือกสุดอันตรายนะครับเป็นอีกหนึ่งใบเวทมนต์หรรษาของ Dungeon World เหมือนกันนะฮะใบนี้ก็เป็นใบที่ดีโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดที่ได้มาจากชุด FD04 นั่นเองนะครับนะก็สำหรับการรีวิวการ์ดวันนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะทั้งชุด03ที่เป็นราชันเขาแล้วก็04นะครับนะเปิดตัวมากล่องละ199 บาทนะครับใครสนใจก็สามารถหาซื้อตามร้านการ์ดได้แล้วจริงๆผมคาดว่าจะลงเซเว่นแล้วมั้งนะครับเพราะว่าผมรีวิวค่อนข้างช้ามากนะฮะก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ